ราน้องกฤษครับอายุแปดปีครับ เดินมาเร็วๆลงเวทีกว้าง เออมาเลยมาเลย ไอ้แซมนักนักนัก วันนี้น้องกฤษจะมาโชว์รำเกี่ยวนักพี่น้องครับ เอ้มันล่อเหมือนปอมมันนั่นเลย <laughs> อ่า ดูตั้งมันดู รำเกี่ยวนักพี่น้องครับ เออร้อยวะ ไอ้ยะเอ้ย แหล่มันล่อเหมือนปอมมัน
ว่าเออไม่รู้ใครย่อที่ ย่อเฟกกันรถบาเวนนี่จัด
เล่เวลายิ้มล่อเหมือนกู
เออ คุยต๊อบพอมันบอกเรากันยัง
โอ้ แล่โลกมันพลางเดียวพอมันไปเปลี่ยนจุดก่อน
เออเออ ไอ้จ้า เฮ้ย พี่นอนกับ ใครว่าโดราโดนคิดลำนี้ลำด้วยก็เจียงละมือเพื่อเป็นควันกำลังใจสักทีพี่นอนกับ พี่นอนเล่นะกับเด็กคนนี้อายุอยู่พอต้องพี่นอนกับ การรำการรองพี่นอนกับ ไม่มีใครต้อน ก็ฝึกฝนเรียนรู้ด้วยตัวเอง ก็เลยดูรานู่ดูรานี่เพื่อเอามาเป็นอาชีพก่อนเข้าพี่นอนครับ บางคนก้ามวันนี้อยากจะให้รางวัลโนราน้องกฤษ จะได้หรือไม่ได้ ได้พี่นอนกับ เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องกฤษพี่นอนกับ ได้เจออุปกรณ์การเรียนกับพ้น อายุเพียงแปดขวบพี่นอนกับ ไม่เคยก็ทางพ่อแม่ใจ ก็มารำโนราเพื่อจะเลี้ยงตัวเองและส่งตัวเองเรียนพี่น้องกับ เด็กวันนี้เราต้องช่วยกันจนเจิม เพื่อใจรักษาวัฒนธรรมคนไทยเรา ให้อยู่คู่กับเจ้าไทยไปนานๆใครอยากให้รางวัลเชิญพี่น้องกับเชิญ อ่าน้องคิดรับรางวัลจากพาก่อนกับ ขอบคุณมากมากับพี่เจ้า ไอ้โดรามาหนึ่งรอยกับก็ได้แล้วไปรอยลานนะครับ ลำไปน้องคลิเดอร์เจนี่ก็ใจดีทุกคน ฮ่าเออ โดรานะครับไม่ใช่ไก่เจ เล่ตารำได้พี่น้องอย่าซบตาโดรานะครับ ไอ้นี่ไม่ใช่โดราตาว่านโดราตาเล่ครับ ไม่ต้องเป็นฟ้าใช่กูไหม อุ้มกลาการันตีพี่น้องกับ ว่าเด็กอายุคนนี้รำปันนี้ไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ใจรักพี่น้องกับ เราต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้เรียบร้อยเออไอ้จ้าเดี๋ยวที่ก็โอนแม่ยกอ้ายมาปรับมือสักทีปรับมือครับอ่า เออฮ่าฮ่า แต่มันการุ่นเหมือนผมมันบอกที่ เออ อ่าจ้องจ้องนะครับบอกเบอร์เดียวจ้องจ้อง หก ห้าจ้าเฮ้ยหกห้าเฮ้ย เล่ตาร้อยไม่ร้อย ตาไก่ว่าร้อยรับมือที่เราพี่น้อง อย่ารับมืออย่างเดียวมีอายกันมั่งจะกลับ บางคนได้ดูได้ชมภาพยนตร์เรื่องโนราเรื่องเจิดพี่น้องครับ น้องกฤษก็ได้รวมแสดงกับว่าหน้าเอกนายวินัยกันพี่น้องครับ ไอ้ตัวนี้แหละที่แสดงเป็นใจหน่อย อ่า เฮ้ยเฮ้ย รับรางวัลคนลงรับรางวัลคน ขอบคุณมากมากนาล้วน เฮ้ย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  เฮ้ย โฮ เราต้องรบกวนปากภูมิใจพี่น้องครับ เด็กอายุคนนี้ถ้ามาจากท่าวัฒนธรรม และอยู่คู่กับเจ้าตายเราไปจน ยาวนานพี่น้องครับ เราต้องช่วยกันสนับสนุน เด็กเหล่านี้พี่น้องครับ ที่คอยศึกษาให้กับวัฒนธรรม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจิดเจิด เฮ้ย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 จ้า หลังจากโนราพี่นอนได้พบกับอาดนตรีจอเดียว จากที่มาที่ตน ได้นำเสนอเพลงร้อยๆสนุกให้พี่นอนได้รับฟังรับชมกับพี่นอนกับ อย่าเก็บกลับเก็บลบ อยู่เป็นควันกำลังใจกับทีมานมโนราพอร้อยเพชรกันก่อนพี่นอนกับ ตานี้ก็อยากตามลาบลมที่หน้าพี่นอนกับ ตั้งที่ม่านก็ควักน้องกฤษไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ควักไว้จักอ้อมหัวใจพี่น้องเอ้ยให้กับมโนรานอนกฤษ เพื่อจะได้รับใจพี่น้องเจ้าตายกันอีก สักคนพี่น้องครับ รับมือสักทีลาวกับมน สวัสดีพี่นอนก็คอนหลอด
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่นอนชาวจังหวัดนครนี้ เล่นไปจ้า
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดนครศรี
พี่นอนที่มาดูมโนรา
พี่น้องที่มาดูมโนรา
ที่ให้ลานวันนอนกรีด
ที่ให้รางวัลน้องกฤษ
ก็ให้อยู่เย็นเป็นจุด
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
ให้ลานวันกันแล้ว
ให้รางวัลกันแล้ว
ให้ตัวเบอร์ตัวกล้วย
ให้โตดเบือเออ
ให้ตัวเบอร์ตัวกล้วย
ให้ ให้โตกบูโตกเว้ย
ร่ำรวยเงินต้อน
ร่ำรวยเงินทอง
อย่าเจ็บอย่าจนอย่ากายก็ให้รวยขึ้นไปอย่าตุกอย่ารอนให้รวยมั่งมีที่สุดตุดกุลกับบน
สาธุ
ผู้บาทมันฟอมัน